สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Iconic-Q Podcast
พวกคุณเคยคิดไหมว่าหนังโจรสลัดที่ดังที่สุดในโลกนั้น จริงๆ แล้วมันเริ่มต้นมาจากเครื่องเล่นในสวนสนุก ไม่ใช่ทั้งนิยาย ไม่ใช่ทั้งการ์ตูน ไม่ใช่ทั้งตำนานโบราณอะไรทั้งนั้น แต่มันคือเครื่องเล่นที่ชื่อว่า Pirates of the Caribbean ที่ตั้งอยู่ในดิสนีย์แลนด์ที่ตั้งอยู่ในดิสนีย์แลนด์มาตั้งแต่ปี 1967 นะครับ ในวันนี้ Iconic-Q Podcast จะพาคุณย้อนรอยประวัติศาสตร์ของ Pirates of the Caribbean และการกำเนิดตัวละครอย่างกัปตันแจ็คสเปโร่
Pirates of the Caribbean เริ่มต้นจากเครื่องเล่นในสวนสนุก ต้องย้อนกลับไปปี 1967 ปีที่เครื่องเล่น Pirates of the Caribbean เปิดตัวที่ดิสนีย์แลนด์เป็นครั้งแรก และที่น่าสนใจกว่านั้นคือ นี่เป็นหนึ่งในเครื่องเล่นชุดสุดท้ายที่ยังอยู่ภายใต้การดูแลของวอลต์ดิสนีย์ด้วยตัวเอง ตอนนั้น Pirates ไม่ได้ถูกออกแบบให้เป็นของเล่นเด็กใส ๆ แต่มันเต็มไปด้วยภาพของโจรสลัด เหล่ารัม เมืองที่ถูกปล้น เรือที่ลุกเป็นไฟ ทั้งหมดอ้างอิงจากตำนานโจรสลัดจริง ๆ ทั้งนิทานพื้นบ้าน เรื่องเล่าทะเล และงานเขียนแนวผจญภัยของนักเขียนยุโรปอย่างเอมิลิโอ ซาลการี เครื่องเล่นนี้ประสบความสำเร็จมากจนถูกนำไปสร้างซ้ำใน Disney Parks ถึง 5 รีสอร์ททั่วโลก แต่ถึงตรงนี้ก็ยังไม่มีใครคิดจริงจังว่าโจรสลัดจะเอามาทำหนังใหญ่ได้ เพราะถ้าใครจำได้ก่อนปี 2000 หนังโจรสลัดคือแนวที่เจ๊ง ตลาดไม่เอา นักลงทุนไม่เชื่อ และดิสนีย์เองก็เคยพลาดกับหนังแนวผจญภัยมาแล้วหลายครั้ง จนกระทั่งปี 2003 ดิสนีย์ตัดสินใจเสี่ยง เอาเครื่องเล่นที่คนรู้จักดีมาสร้างเป็นภาพยนตร์ชื่อ Pirates of the Caribbean: The Curse of the Black Pearl และสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดจริง ๆ คือการถือกำเนิดของตัวละครหนึ่ง ที่เดิมทีผู้บริหารดิสนีย์บางคนไม่โอเคอย่างแรง Captain Jack Sparrow กลายเป็นว่าคนดูทั้งโลกรักเขาและเป็นจุดเปลี่ยนครั้งประวัติศาสตร์ นั่นทำให้ภาคแรกประสบความสำเร็จแบบเกินคาด จากจุดนั้น Pirates of the Caribbean ก็ขยายตัวเป็นแฟรนไชส์เต็มรูปแบบ มีภาคต่อออกมาอีก 4 ภาคเกมวิดีโอเกมนิยายและสื่อเสริมอีกมากมาย ภายในปี 2019 รายได้รวมจากภาพยนตร์ ทะลุไปกว่า 4.5 พันล้านดอลลาร์ทั่วโลก ติดอันดับท็อป 20 แฟรนไชส์หนังทำเงินสูงสุดตลอดกาล และกลายเป็นหนึ่งในแฟรนไชส์สื่อที่ทำเงินสูงที่สุดของดิสนีย์ แต่แน่นอนทุกแฟรนไชส์ย่อมมีช่วงอิ่มตัว เมื่อเวลาผ่านไปคำถามเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆว่า Pirates of the Caribbean ยังมีอะไรเล่าอีกไหม หรือจริงๆ แล้วผู้ชมแค่ยังอยากเห็นแจ็คสเปโร่บนจอเท่านั้น นี่คือจุดที่แฟรนไชส์เริ่มสั่นคลอน ทั้งในแง่เสียงวิจารณ์และทิศทางในอนาคต เหตุผลที่ Pirates of the Caribbean ยังถูกพูดถึงจนถึงทุกวันนี้ มันเริ่มต้นจากหนังเรื่องเดียวครับ Pirates of the Caribbean: The Curse of the Black Pearl ภาคแรกที่ออกฉายในปี 2003 และเป็นหนังที่ก่อนเข้าฉายแทบไม่มีใครคาดหวัง โปรเจกต์เริ่มต้นตั้งแต่ปี 2000 ผู้บริหารดิสนีย์มีแค่ไอเดียคร่าวๆ ว่าจะเอา Pirates มาทำเป็นหนังยังไงดี บทฉบับแรกเขียนโดยเจวูเพิร์ตในปี 2001 จากนั้นก็ถูก rewrite โดยสจวตบิทที่ช่วงต้นปี 2002 จนกระทั่งเดินเข้ามาเจอรี่บร็อกไฮเมอร์ บร็อกไฮเมอร์ไม่ได้เข้ามาแค่ในฐานะโปรดิวเซอร์ แต่เขาเอาทีมเขียนบทคู่บุญอย่างเท็ดเอลิออตและเทอรี่รอสซิโอ กลับมาใช้ไอเดียที่ทั้งคู่เคยคิดไว้ตั้งแต่ยุค 90 และนี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญเพราะเอลิออตกับรอสซิโอตัดสินใจใส่คำสาปและองค์ประกอบเหนือธรรมชาติเข้าไปในเรื่อง เพื่อให้มันเชื่อมโยงกับบรรยากาศของเครื่องเล่นในสวนสนุก ผลลัพธ์คือ Pirates หรือโจรสลัดไม่ได้เป็นหนังโจรสลัดธรรมดา แต่มันกลายเป็นหนังผจญภัยแฟนตาซีที่มีผี มีโครงกระดูก มีตำนาน และมีเสน่ห์แบบนิทานผู้ใหญ่ ตำแหน่งผู้กำกับตกเป็นของกอร์เวอร์บินสกี้ ซึ่งตอนนั้นถือว่าเป็นตัวเลือกที่ไม่ปลอดภัยเท่าไหร่ แต่เวอร์บินสกี้คือคนที่balance โทนหนังได้พอดีมาก ทั้งความจริงจัง ความตลก และความมืดมน การถ่ายทำเกิดขึ้นระหว่างตุลาคม 2002 ถึงมีนาคม 2003 ที่เซนต์วินเซนต์แอนด์เดอะเกรนาดีนส์ รวมถึงกองถ่ายในลอสแอนเจลิส ซึ่งการถ่ายทำทางทะเลจริงช่วยให้หนังดูมีน้ำหนัก ไม่ใช่ฉากเขียวๆลอยๆ แบบหนังแฟนตาซีบางเรื่องในยุคนั้น พอพูดถึงนักแสดงแน่นอนว่าแกนหลักคือ จอห์นนี่เดป จอฟฟรีย์รัช ออร์แลนโดบลูม และเคราไนท์ลี เรื่องราวเล่าผ่านแจ็คสปาโร่โจรสลัดที่ดูเหมือนไม่เอาไหน กับวิลเทอร์เนอร์ช่างตีเหล็กหนุ่มที่ต้องร่วมมือกันช่วยเอลิซาเบธสวอนจากเงื้อมือของแคปเทนเฮกเตอร์บาโบซาและลูกเรือแบล็กเพิร์ลที่ถูกคำสาปให้กลายเป็นสิ่งมีชีวิตกึ่งตายกึ่งเป็น สิ่งที่ทำให้หนังเรื่องนี้ต่างคือมันไม่ได้ขายวิลหรือเอลิซาเบธเป็นศูนย์กลาง แต่กลับให้แจ็คสปาโร่เป็นแรงเหวี่ยงของทั้งเรื่อง ซึ่งนั่นเป็นความเสี่ยงมากเพราะแจ็คไม่ใช่ฮีโร่แบบดิสนีย์เลย เขาโกงขี้เมาเอาตัวรอดเก่ง แต่ไม่เคยดูน่าเชื่อถือ ผลคือมัน work เกินคาด The Curse of the Black Pearl เปิดตัวรอบปฐมทัศน์ที่ดิสนีย์แลนด์วันที่ 28 มิถุนายน 2003 และเข้าฉายในอเมริกาวันที่ 9 กรกฎาคม รายได้รวมทั่วโลกทะลุไปที่ประมาณ 654 ล้านดอลลาร์ กลายเป็นหนังทำเงินอันดับ 4 ของปีนั้น ทั้งที่ก่อนหน้าแทบไม่มีใครมองว่ามันจะไปได้ไกลขนาดนี้ เสียงวิจารณ์ก็เป็นบวกจอห์นนี่เดปคว้ารางวัล Screen Actors Guild Award และได้เข้าชิงทั้งออสการ์แบฟตาและ Golden Globe ซึ่งสำหรับบทโจรสลัดแบบนี้ถือว่าแทบเป็นเรื่องเหลือเชื่อ ความสำเร็จของภาคแรกไม่ได้แค่สร้างภาคต่อ แต่มันเปลี่ยนทัศนคติของฮอลลีวูดต่อหนังโจรสลัดไปเลย และนั่นเองคือเหตุผลที่ Pirates of the Caribbean ไม่ได้จบแค่หนังเรื่องเดียว แต่มันกลายเป็นแฟรนไชส์ที่มีภาคต่ออีกถึง 4 เรื่อง หลังจาก The Curse of the Black Pearl ประสบความสำเร็จแบบเกินคาดในปี 2003 คำถามเดียวที่ดิสนีย์ต้องตอบให้ได้คือ เราจะไปต่อยังไงโดยไม่ทำให้มันพัง ดิสนีย์เลยตัดสินใจไม่เสี่ยงครึ่งๆกลางๆ ในปี 2004 มีการไฟเขียวให้สร้างภาคต่อ 2 ภาคพร้อมกัน โดยให้เท็ด เอลิออตและเทอรี่ ลอสซิโอ วางโครงเรื่องยาวที่เชื่อมกันตั้งแต่ภาค 2 ไปถึงภาค 3 และตรงนี้แหละที่ทำให้ Pirates of the Caribbean Dead Man's Chest ไม่ใช่หนังภาคต่อธรรมดา แต่มันคือครึ่งแรกของมหากาพย์เรื่องราวของหนัง เกิดขึ้นประมาณ 1 ปีหลังจากภาคแรก คราวนี้แจ็คสปาโร่ไม่ได้หนีศัตรูที่เป็นมนุษย์ แต่กำลังหนีชีวิต เขาติดสัญญากับเดวี่โจน กัปตันผีของเรือ Flying Dutchman รับบทโดยบิลไนฮีตัวร้ายที่ทั้งน่ากลัว ทั้งน่าเศร้า และกลายเป็นหนึ่งในวายร้ายระดับตำนานของแฟรนไชส์ แจ็คถูกทำเครื่องหมายให้ตาย และถูกตามล่าโดยคราเคนสัตว์ประหลาดทะเลยักษ์ที่กลายเป็นไอคอนของภาคนี้ทันที ขณะเดียวกันวิลเทอร์เนอร์และเอลิซาเบธสวอนก็ไม่ได้ใช้ชีวิตสงบสุข เพราะการแต่งงานของทั้งคู่ถูกขัดขวางโดยลอร์ดคัลเลอร์เบกเกตตัวแทนอำนาจจักรวรรดิที่ไม่ได้เลวแบบปีศาจแต่เลวแบบระบบ เบกเกตต้องการเข็มทิศวิเศษของแจ็คสเปโร่เพื่อค้นหา Dead Man's Chest กล่องที่เก็บหัวใจของเดวี่โจนและเป็นกุญแจในการควบคุมทะเลทั้งหมด เบื้องหลังการสร้างภาคนี้เรียกได้ว่าบ้าคลั่ง การถ่ายทำเกิดขึ้นระหว่างกุมภาพันธ์ถึงกันยายน 2005 ถ่ายจริงทั้งในพาลอสเวอร์เดอร์ส เซนต์วินเซนต์ โดมินิกา และเดอะบาฮามาส รวมถึงฉากขนาดยักษ์ในวอลต์ดิสนีย์สตูดิโอที่สำคัญคือ Dead Man's Chest ถ่ายทำ back to back กับภาค 3 At World's End และใช้งบประมาณสูงถึง 225 ล้านดอลลาร์ ซึ่งณเวลานั้นมันคือหนังที่แพงที่สุดในโลก ผลลัพธ์บนจอคือหนังที่สเกลใหญ่ขึ้น ฉากอลังการขึ้น และงานเทคนิคที่ก้าวกระโดด แม้เสียงวิจารณ์จะออกมาก้ำกึ่ง หลายคนบอกว่าหนังยาวและซับซ้อนกว่าภาคแรก แต่ฝั่งผู้ชมตอบรับแบบถล่มทลาย Dead Man's Chest เปิดตัวในอเมริกาด้วยรายได้ 136 ล้านดอลลาร์ในสุดสัปดาห์แรก ทำลายสถิติเปิดตัวในประเทศทันที และที่โหดกว่านั้นคือ มันกลายเป็นหนังที่ทำรายได้ทะลุ 1,000 ล้านดอลลาร์เร็วที่สุดในโลก ใช้เวลาแค่ 63 วัน จบปี 2006 หนังเรื่องนี้กลายเป็นหนังทำเงินสูงสุดของปี และขึ้นไปเป็นอันดับ 3 หนังทำเงินสูงสุดตลอดกาลในเวลานั้น จนถึงขั้นเป็นหนังดิสนีย์ที่ทำเงินสูงสุดก่อนจะถูก Toy Story 3 แซงในปี 2010 ในเชิงรางวัลหนังได้เข้าชิงออสการ์ถึง 4 สาขาและคว้ารางวัล Best Visual Effect ตอกย้ำว่าความอลังการของภาคนี้ไม่ได้มาแค่ขนาด แต่มาด้วยคุณภาพ แต่สิ่งสำคัญที่สุดของ Dead Man's Chest คือมันยกระดับ Pirates จากแฟรนไชส์สนุกๆ ไปสู่จักรวาลที่มีเดิมพันจริง ซึ่งทั้งหมดนี้ถูกออกแบบมาเพื่อพาเราเข้าสู่ภาค 3 At World's End ภาคที่ต้องแบกรับทั้งความคาดหวัง และอนาคตของ Pirates of the Caribbean Pirates of the Caribbean at World's End ก็คือภาคที่ต้องรับผิดชอบทุกอย่างที่สร้างไว้ เพราะภาคนี้ไม่ใช่แค่ภาคต่อ แต่มันคือบทสรุปของโครงเรื่องยาว ที่เท็ด เอลิออตและเทลลี่ รอสซิโอ วางเอาไว้ตั้งแต่ปี 2004 และมันคือหนัง Pirates ภาคสุดท้ายที่กำกับโดย กอร์เวอร์บินสกี้ เรื่องราวของ At World's End เปิดมาแบบไม่อ้อมค้อม แจ็คสเปโร่หายไป เขาถูกขังอยู่ใน Davy Jones Locker ดินแดนกึ่งความตายที่ถูกตีความออกมาเป็นทะเลทรายกว้างสุดลูกหูลูกตา ที่เต็มไปด้วยแจ็คสเปโร่ที่หลายร่าง หลายบุคลิก สะท้อนสภาพจิตใจของตัวละคร ได้แบบตรงไปตรงมาและหลอนมาก ในขณะเดียวกัน โลกภายนอกกำลังเปลี่ยน East India Trading Company ภายใต้การควบคุมของ Lord Cutler Beckett ไม่ได้เป็นแค่บริษัทค้าอีกต่อไป แต่มันคืออำนาจรัฐที่ต้องการ ลบโจรสลัดออกจากแผนที่โลก เบคเกตควบคุมเดวี่โจนและเรือ Flying Dutchman ทำให้เขาเป็นภัยคุกคาม ที่ไม่ใช่ปีศาจแต่เป็นระบบอำนาจแบบจักรวรรดินี่คือจุดที่ At World's End ชัดเจนมากกว่า หนังไม่ได้เล่าแค่การผจญภัย แต่มันกำลังพูดถึงเสรีภาพปะทะกับอำนาจรัฐ ในโลกที่ทุกอย่างถูกทำให้เป็นธุรกิจ การรวมตัวของตัวละครหลักวิลเทอร์เนอร์ เอลิซาเบธสวาน บาโบซาและลูกเรือแบ็คเพิร์ลจึงไม่ใช่แค่เพื่อช่วยแจ็ค แต่เพื่อเรียกประชุม Brethren Court สภาโจรสลัดจากทั่วโลก ตรงนี้เป็นช่วงที่หนังขยายโลก Pirates ออกไปเต็มที่ เราได้เห็นโจรสลัดในฐานะวัฒนธรรม ไม่ใช่แค่ตัวร้ายในนิทาน ในเชิงการสร้าง At World's End คือหนังที่ใช้เงินแบบไม่ยั้ง งบประมาณพุ่งไปถึง 300 ล้านดอลลาร์ และในเวลานั้นมันคือหนังที่แพงที่สุดในประวัติศาสตร์ การถ่ายทำแบ่งเป็น 2 ช่วงในปี 2005 และ 2006 โดยช่วงแรกคือ Dead Man's Chest และต่อด้วยภาค 3 ทันที สิ่งที่เวอร์บินสกี้พยายามทำคือการไปให้สุดทั้งในแง่ภาพ เสียง และทีม จนบางครั้งมันก็อัดแน่นเกินไปสำหรับผู้ชมทั่วไป ไม่แปลกที่เสียงวิจารณ์จะออกมาแบบแตกเป็นสองฝั่ง บางคนชอบความทะเยอทะยาน บางคนรู้สึกว่าหนังยาว และซับซ้อนเกินจำเป็น แต่ในเชิงรายได้ At World's End พิสูจน์ชัดมากว่า Pirates ยังเป็นของใหญ่ หนังเข้าฉายปลายเดือนพฤษภาคม 2007 และทำรายได้รวมทั่วโลกมากกว่า 963 ล้านดอลลาร์ กลายเป็นหนังทำเงินสูงสุดของปีนั้น หนังเข้าชิงออสการ์สาขา Best Makeup และ Best Visual Effect และจอห์นนี่เดปยังคว้ารางวัล Favorite Movie Actor จาก Kids Choice Awards ปี 2008 ที่สำคัญที่สุดคือ At World's End ปิดเรื่องราวของตัวละครหลัก ในแบบที่จะรักหรือจะเกลียด มันก็จบจริง วิลเทอร์เนอร์และเอลิซาเบธสวอนได้บทสรุปของตัวเอง บาโบซาได้สถานะใหม่ และแจ็คสเปโร่ยังคงเป็นโจรสลัดที่เป็นอิสระ แม้โลกจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป หลังจากภาคนี้ Pirates of the Caribbean ก็ไม่กลับมาในรูปแบบเดิมอีกเลย ภาคถัดไป On Stranger Tides ในปี 2011 ถูกสร้างเป็น Standalone ไม่เดินหน้าด้วยภาค 4 แบบสานต่อไตรภาค โฟกัสตัวละครเดียวที่แบกแฟรนไชส์ได้จริง และภาค Dead Men Tell No Tales ในปี 2017 ถูกนับเป็นการต่อเรื่องจาก At World's End โดยตรง Pirates of the Caribbean on Stranger Tides หนังภาคนี้ออกฉายในปี 2011 กำกับโดยร็อบมาเชลผู้กำกับสายละครเวทีและภาพสวย จากชิคาโก และ Memoirs of a Geisha บทหนังยังอยู่ในมือเท็ด เอลิออตและเทอร์รี่ ลอซิโอ แต่โครงเรื่องหลักได้แรงบันดาลใจจากนิยายปี 1987 On Stranger Tides ของทิม พาวเวอร์ส ซึ่งจริงๆ แล้วไอเดียนี้ถูกหยิบมาพูดตั้งแต่ช่วงการถ่ายทำภาค 2 กับ 3 และถูกเก็บไว้เป็นทางเลือกอนาคตของแฟรนไชส์ เรื่องราวของหนังกลับมาเล่าแบบเรียบง่ายกว่าเดิม แจ็คสปาโร่ออกเดินทางตามหา Fountain of Youth น้ำพุแห่งความเป็นอมตะ ระหว่างทางเขาได้เจอกับแองเจลิก้า หญิงสาวลึกลับจากอดีต รับบทโดยเพเนโลป ครูซ ซึ่งมีความสัมพันธ์บางอย่างกับแจ็คที่ทั้งโรแมนติกทั้งอันตราย และที่สำคัญแจ็คถูกบังคับให้ขึ้นเรือ Queen Anne's Revenge ของโจรสลัดในตำนาน Blackbeard รับบทโดย Ian McShane Blackbeard ภาคนี้ถูกวางให้เป็นโจรสลัดที่น่ากลัว แต่ไม่ใช่แบบแฟนตาซีจัด เขาเป็นปีศาจในร่างมนุษย์ที่กลัวความตาย และพร้อมทำทุกอย่างเพื่อหนีมัน ในเชิงการผลิต On Stranger Tides คือหนังที่สเกลใหญ่แต่โฟกัสแคบ โลกไม่กว้างเท่าไตรภาคแรก แต่ภาพหรูขึ้น ฉากอลังการขึ้น การถ่ายทำกินเวลาทั้งหมด 106 วัน ถ่ายในฮาวายสหราชอาณาจักร ปวยโตริโก และแคลิฟอร์เนีย และนี่คือ Pirates ภาคแรกที่ถ่ายทำด้วยกล้อง 3D เบื้องหลังที่หลายคนจำได้คือ งบประมาณของหนังเรื่องนี้ พุ่งไปถึงประมาณ 379 ล้านดอลลาร์ กลายเป็นหนังที่แพงที่สุดในโลกณเวลานั้น สาเหตุหลักมาจากโลเคชั่นถ่ายทำหลายประเทศ เทคโนโลยี 3D และงาน Visual Effect ที่ใช้บริษัทมากกว่า 10 แห่ง ผลตอบรับจากนักวิจารณ์ออกมาแบบกลางๆ หลายคนมองว่าหนังดูสวย แต่ขาดหัวใจแบบภาคก่อนๆ และแจ็คสเปโร่ถูกดันจากตัวป่วนมาเป็นตัวหลักเต็มตัว จนบางจังหวะ เสน่ห์เริ่มล้นเกิน แต่ในแง่ Box Office On Stranger Tides พิสูจน์อีกครั้งว่าแบรนด์ Pirates ยังขายได้ หนังทำรายได้ทั่วโลกทะลุ 1,000 ล้านดอลลาร์ กลายเป็นหนังทำเงินสูงสุดอันดับ 3 ของปี 2011 และทำให้ Pirates of the Caribbean กลายเป็นแฟรนไชส์แรกที่มีหนัง 2 ภาคขึ้นไป ทำรายได้เกินพันล้านดอลลาร์ และนั่นเองคือโจทย์ที่หนักมากสำหรับภาคถัดไปในปี 2017 Pirates of the Caribbean Dead Men Tell No Tales ภาคที่ต้องตอบให้ได้ว่า Pirates of the Caribbean ยังควรไปต่อไหม หรือควรจอดเรือไว้แค่นี้ หนังภาคนี้ออกฉายในปี 2017 กำกับโดยจอคิมเรนนิงและเอสเพนแซนเบิร์กสองผู้กำกับจากคอนติกีที่ดิสนีย์เลือกมาเพราะต้องการรีเซ็ตโทนให้กลับไปใกล้เคียงกับ The Curse of the Black Pearl มากที่สุด บทหนังถูกเขียนใหม่โดยเจฟ นาธานสัน หลังจากเวอร์ชั่นแรกของเทอรี่ รอสซิโอถูกมองว่ายังไม่ตอบโจทย์ และนี่คืออีกหนึ่งสัญญาณว่า Pirates ภาคนี้ผ่านมือการพัฒนาอย่างหนักหน่วง จริงๆ การพัฒนาเริ่มตั้งแต่ปี 2011 ก่อน On Stranger Tides จะเข้าฉายด้วยซ้ำ จอห์นนี่ เดปก็ยังมีส่วนร่วมกับการพล็อตเรื่องเหมือนเดิม แต่ปัญหาคือทุกอย่างมันช้า บทไม่ลงตัว งบพอง กำหนดฉายเลื่อนจาก 2015 ไป 2016 และไป 2017 และยิ่งเวลาผ่านไป คำถามเรื่องแจ็คสปาโร่ยังสดอยู่ไหม ก็ยิ่งดังขึ้นเรื่อยๆ เรื่องราวของ Dead Men Tell No Tales เล่าแจ็คสปาโร่ในสภาพตกต่ำที่สุดเท่าที่เราเคยเห็น ไม่ใช่โจรสลัดสุดเท่ ไม่ใช่ตัวป่วนอัจฉริยะ แต่เป็นแจ็คที่โชคไม่เข้าข้าง ลูกเรือไม่ชื่อ อ่อใจ ชื่อเสียงกำลังจางหาย และสิ่งที่เขาต้องตามหาคือ Trident of Poseidon ตรีศูลในตำนานที่สามารถทำลายคำสาปทั้งหมดในท้องทะเล ซึ่งแน่นอนมันดึงดูดคนอื่นเข้ามาในเกมนี้เพียบ ทั้งเฮนรี่เทอร์เนอร์ลูกชายของวิลเทอร์เนอร์ที่อยากช่วยพ่อพ้นคำสาปและคาริน่าสมิธนักดาราศาสตร์สาว ผู้เชื่อในวิทยาศาสตร์มากกว่าตำนาน แต่ตัวละครที่เด่นที่สุดของภาคนี้ คือวายร้ายแคปเทนอามันโดซาลาซา รับบทโดยจาวิเอ บาเดม ซาลาซาคืออดีตกัปตันกองเรือสเปน ผู้ล่าโจรสลัดอย่างไร้ปราณี และถูกแจ็คสปาโร่หลอกจนติดอยู่ใน Devil's Triangle เขากลับมาในสภาพกึ่งคนกึ่งวิญญาณ นำลูกเรือผีออกล้างแค้นด้วยพลังอาฆาตล้วนๆ ต้องยอมรับว่าในเชิงภาพและการแสดง ซาลาซาคือหนึ่งในวายร้ายที่ทรงพลังที่สุดของแฟรนไชส์ แต่ปัญหามันไม่ได้อยู่ตรงนั้น ปัญหาคือแจ็คสปาโร่ไม่ใช่แจ็คสปาโร่แบบที่เรารักอีกแล้ว จากตัวละครที่เคยเป็นไพ่ลับ กลายเป็นตัวตลกเต็มตัว มุกบางจังหวะดูซ้ำ บุคลิกบางอย่างถูกขยายจนเกินเสน่ห์หนังพยายามมากที่จะพาเราย้อนกลับไปหาภาคแรก ทั้งโทน และโครงสร้างเรื่อง แต่ในขณะเดียวกันมันก็ต้องแบกอดีต 4 ภาคที่ถมเข้ามาแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้ เบื้องหลังการถ่ายทำเกิดขึ้นที่ควีนสแลนด์ออสเตรเลียในปี 2015 หลังรัฐบาลออสเตรเลียให้สิทธิประโยชน์ทางภาษีกับดิสนีย์กว่า 20 ล้านดอลลาร์ งบประมาณของหนังอยู่ในช่วงประมาณ 320 ล้านดอลลาร์ ทำให้มันยังคงเป็นหนึ่งในหนังที่แพงที่สุดในโลก Dead Men Tell No Tales เปิดตัวที่ชางไฮดิสนีย์รีสอร์ทวันที่ 11 พฤษภาคม 2017 และเข้าฉายในสหรัฐตามวันที่ 26 พฤษภาคม ผลตอบรับจากนักวิจารณ์ออกมาในเชิงลบเป็นส่วนใหญ่ หลายเสียงมองว่าหนังพยายามเอาใจแฟนเก่า แต่เรื่องราวขาดความสด และแจ็คสปาโร่กลายเป็นภาพสะท้อนของแฟรนไชส์ที่ไม่รู้จะไปทางไหนต่อ รายได้รวมทั่วโลกอยู่ที่ประมาณ 796 ล้านดอลลาร์ ถ้ามองในแง่หนังทั่วไปนี่คือความสำเร็จ แต่ถ้ามองในฐานะ Pirates of the Caribbean นี่คือสัญญาณถดถอยชัดเจนที่สุด และนั่นทำให้หลังปี 2017 แฟรนไชส์ Pirates เข้าสู่สภาวะหยุดคิด ดิสนีย์เริ่มพูดถึงการรีบูต การแยกจักรวาล หรือแม้แต่การไม่มีแจ็คสปาโร่เป็นศูนย์กลางอีกต่อไป นี่ไม่ใช่แฟรนไชส์ที่ถูกสร้างมาเพื่อเล่าเรื่องเดียวซ้ำไปซ้ำมา แต่มันคือแฟรนไชส์ที่ดิสนีย์ตั้งใจออกแบบให้แตกแขนงได้ไม่รู้จบ เริ่มจากสิ่งที่จับต้องง่ายที่สุด และเข้าถึงคนรุ่นใหม่เร็วที่สุดก่อนเลยคือวิดีโอเกม เกม Pirates เกมแรกในปี 2003 ที่จริงแล้วชื่อเดิมคือ Sea Dogs 2 สิ่งที่มันเอามาใช้เต็มๆคือหัวใจของ Pirates คำสาปทองคำโจรสลัดเป็นอมตะ ทะเลที่ไม่ปลอดภัย หลังจากนั้นดิสนีย์ก็เริ่มจริงจังมากขึ้น โดยเฉพาะการพา Pirates เข้าไปผูกกับแฟรนไชส์อื่นอย่าง Kingdom Hearts ใน Kingdom Hearts 2 เราได้ไป Port Royal เล่นเนื้อเรื่อง Black Pearl แบบเต็มๆ และ Jack Sparrow ไม่ได้เป็น NPC เฉยๆ แต่เป็นเพื่อนร่วมทีมของ Sora พอมาถึง Kingdom Hearts 2 โลก Pirates กลับมาอีกครั้ง ในชื่อ The Caribbean คราวนี้โทนโตขึ้น เปิดกว้างขึ้นและอิง At World's End ฝั่งเกมเฉพาะทางก็มีตั้งแต่เกมมือถือ MMO อย่าง Pirates Online ที่เปิดให้เราเป็นโจรสลัดธรรมดาในโลกนี้ แต่ถึงตรงนั้น Pirates ก็ยังไม่หยุด มันไปอยู่ใน LEGO ใน Minecraft ใน Disney Infinity ใน Disney Magic Kingdoms และในปี 2021 มันกลับมาแบบที่หลายคนไม่คาดคิด กับ DLC A Pirate's Life ใน Sea of Thieves นี่ไม่ใช่แค่ collab แต่มันคือการให้ Pirates กลับไปเป็นการผจญภัยอีกครั้ง ในรูปแบบที่เหมาะกับยุคนี้ที่สุด และล่าสุดในปี 2024 Pirates ก็โผล่ใน Fortnite กลายเป็น skin กลายเป็นพื้นที่ กลายเป็น NPC ที่คุณเดินไปคุยได้ แล้วถ้าเกมคือพื้นที่ให้เราเล่น หนังสือก็คือพื้นที่ให้โลกนี้หายใจ Pirates มีหนังสือไม่ใช่แค่ดัดแปลงจากหนัง แต่มันมี prequel เต็มรูปแบบ ซีรีส์ Jack Sparrow 13 เล่ม คือการเล่าแจ็คในวัยที่ยังไม่เป็นตำนาน ต่อด้วย Legends of the Brethren Court ที่ขยายโลกโจรสลัดให้เป็นตำนานระดับโลก และนิยายอย่าง The Price of Freedom ที่แฟนยกให้เป็นกุญแจในการเข้าใจ Jack Sparrow จริง ๆ ยังไม่นับรวมนิยายเสริม เรื่องสั้น หนังสือกฎโจรสลัด แฟ้มลับของ East India Trading Company และถ้าใครชอบภาพ Pirates ก็ยังมี comics ทั้งดัดแปลงจากหนังและเรื่องแต่งใหม่ที่ขยายโลกอีกชั้น ทั้งหมดนี้ยังไม่รวมการที่ Pirates ไปโผล่ในชีวิตจริง ตั้งแต่เครื่องเล่นแบบ multiplayer อย่าง Battle for Buccaneer Gold บอร์ดเกม Pinball ตรงนี้มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันคือการที่ Pirates ถูกออกแบบให้เข้าได้กับทุกสื่อ และเมื่อมองทั้งหมดรวมกันจะเห็นเลยว่า Pirates of the Caribbean ไม่ใช่แค่แฟรนไชส์หนังที่ดังแล้วแผ่ว แต่มันคือแฟรนไชส์ที่เปลี่ยนรูปไปตามยุค ตามพฤติกรรมคนดู และตามพื้นที่ของจินตนาการ วันนี้เราอาจไม่ได้รอ Pirates ภาค 6 อย่างเดียวอีกต่อไป แต่เราอาจรอรูปแบบใหม่ที่โจรสลัดกลับมา และไม่ว่ามันจะมาในรูปแบบไหน หนัง เกมหนังสือ หรือโลกออนไลน์ ชื่อของ Pirates of the Caribbean ก็ยังไม่จมหายไปกับทะเลง่ายๆ แน่นอน ขอบคุณที่รับฟังกันจนจบครับ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ จากรายการ Iconic-Q Podcast แล้วพบกันใหม่ตอนหน้าครับ ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันในช่วงเวลานี้ สวัสดีครับ